สวัสดีค่ะ
ข้าชื่อทูบัลคาอิน
พ่อแม่พี่น้อง มามา
รู้จักข้าไหม
มากินสุกี้กันพี่น้อง
เจ้าไม่รู้จักราชาของเจ้า
กินสุกี้ สุกี้หมูมื้อนี้แม่เพชรโชคเฮ็ดสุกี้หมู
พ่อบอกว่าไม่มีพระราชาในสวนของพระเจ้า อืม
เฮ็ดเสร็จใหม่ๆ มาพี่น้องมา โอ้ย
อืม
เสร็จใหม่ๆห่อนๆพี่น้องเลย น้ำจิ้ม น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้ง พันท้ายนี่ ห่อนๆใหม่ๆพี่น้องคนคนยัง อุ้ยโอ้โอ้เฮีย ถ้วยใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนมากแม่ไปโชว์บ่มักดอกเนื้อ กินแต่ผัก
เอา
ใส่ผักหลายๆใส่
มาดิ อืม
หมูหมัก นุ่มๆ
อย่าเอาทหารที่เก่งที่สุดของข้าไปเขาไม่ใช่ของเจ้า ดูอาวุธในมือเขาสิ ข้าเชื่อเขากว่าจะเป็นคนของข้าฮะ
มัก น้ำจิ้มหลายๆพี่น้อง
ทิ้งไป ไม่เขาจะให้ข้าทำตามที่พ่อบอก